ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับกะมาคุยกันหลังหวยออกเนาะพี่น้องเนาะ โอ้เป็นจังไดพี่น้องมีผู้โชคผู้หมานบ่เนาะคือยังออกจังซี่เนาะเลขเนาะ ครับ ปานเลขนั่นเนาะ <laughs> 367 336บ่รู้พี่น้อง36 36 73อีกต่างหาก ครับเลขล่างก็ออก21เนาะพี่น้องเนาะ ลุดกันเป็นแถบๆเด้อพี่น้องเด้องวดนี้เลข ดังๆ บ่มีมาจักกะตัวเนาะพี่น้องเนาะ เอาพี่น้องนักคิดนักคำนวณเด้ออาจารย์นักคำนวณนะครับเด้อเลขหน้าครั้งที่1นะครับ331หน้าครั้งที่2 011ท้ายครั้งที่1 421ท้ายครั้งที่2 618นะพี่น้อง ครับพ่อแต้มสิพามาเบิ่งพี่น้องว่ามีอาจารย์ในเรียกเขาอาจารย์ในรถสุดสรุปนะพี่น้องเบิ่งสุดสรุปก่อนได้อพี่น้องเด้อบ่มาจักกะตัว21 เรียกล่าง พี่น้อง3 6ซุ่มเด่นๆบ่มาจักกะตัวพี่น้อง0ก็บ่มามึงดูครับ มาตัวที่บ่เด่น เอาพ่อแต้มกราบขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ เอาพ่อแต้มพามาเบิ่งเนาะครับเนาะว่ามีอาจารย์ในเรียกเขาอาจารย์ในได้หลุดนะครับ ครับพ่อแต้มจะเริ่มจากพ่ออินนะพี่น้องเด้อ ครับ เลขเด็ดพ่ออินบนวิ่ง7พี่น้อง27 37มา6อ๋อสิได้นะพี่น้องเนาะ คันวิ่ง6นี่26 27โอ้37 26 36เนาะพี่น้องเนาะอันนี้เพิ่นให้วิ่ง7 27 37ออก36ครับส่วนล่างเด่นที่2พี่น้องมานะพี่น้อง2แต่ว่าจับคู่ไป24 27 29 49 53จับคู่หลุดเนาะของพ่ออินเนาะพี่น้องเนาะ ครับไปต่อครับผม เอาพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อพ่ออินเนาะครับเนาะปูบึงการพี่น้อง ปูบึงการบนวิ่ง9ตัวเดียวบ่มา ส่วนล่างวิ่ง2พี่น้อง จับคู่หลุดเนาะพี่น้องเนาะล่างวิ่ง2ตัวเดียว ครับออก21ปูมันก็ให้24 29นะครับปูบึงการนะครับ ครับเตรียมขอกราบขอบพระคุณปูหลายๆเนาะครับเนาะ ไปต่อครับผม ไปต่อที่เลขเด่นกำลังวันพี่น้อง เลขเด่นกำลังวัน9กับ0บ่มาจักตัว อยู่ในนี้ก็มีแต่2มีแต่3นะครับ จับคู่กันหลุดไป93ออก36นะพี่น้องเนาะเลขเด่นกำลังวัน นะครับ หลุดก็คือหลุดนะพี่น้องเนาะ ครับรัฐโอปูถ้ำลำไยพี่น้อง ปูถ้ำลำไยบน526โอ้พี่น้อง ออก36ครับส่วนล่างก็หลุดไปนะพี่น้องเนาะ ครับ0515ครับ มีไก่เคียงเนี่ยคือเลขบนเนาะพี่น้องเนาะ526ออก36นะครับ ครับเตรียมข้อกราบขอบคุณปูหลายๆเนาะครับเนาะปูวัดถ้ำลำไยนะครับไปต่อครับผม ไปต่อที่อาจารย์สมยศพี่น้องโอ้อาจารย์สมยศบนวิ่ง6ตัวเดียวพี่น้อง60 69 68จับคู่หลุดนะพี่น้องเนาะ อาจารย์สมยศ ครับ60 69 68ออก36ส่วนล่างวิ่ง7 7หลุดล่างหลุดนะพี่น้องเนาะ เขาตะเลขวิ่งบนอาจารย์สมยศนะครับ ครับพ่อแต้มก็ขอกลับขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้ออาจารย์สมยศนะครับเนาะ ไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนชัยวานพี่น้องโอ้ยเซียนชัยวานบนล่างวิ่งรูด5กับ7ผมมาจักตัวเลขวิ่งพี่น้อง35 37ออก36ดูพี่น้อง ครับเพราะว่าเลขวิ่งมันผิดเนาะพี่น้องเนาะ เอาพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนชัยวานเนาะครับเนาะ ไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู่ศรีสะเกษต่องวดพี่น้อง บ่ต้องพูดถึงเลยนะพี่น้องเนาะ8กับ9 9กับ8ผมมาจักตัวนะพี่น้อง ครับเอาบ่ว่ากันพี่น้องมีเขามีหลุดเนาะครับเนาะ ครับพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่ศรีสะเกษเนาะครับเนาะ ครับเซียนไปต่อครับผม เซียนคนริมทางพี่น้อง83 93โอมาพี่น้อง1221มานำกันอยู่นี่3ก็มาเนาะครับเนาะแต่ว่าตัวนี้ผิด นะครับ เอาจับคู่ก็เลยหลุดไปเนาะพี่น้องเนาะเซียนคนริมทางนะครับ ครับพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนคนริมทางเนาะครับเนาะ ไปต่อครับผม ไปต่อที่หวยซองเงินแสน เงินแสนก็บ่เป็นเงินแสนดอกพี่น้อง7010พอมาจักตัว มาแต่หนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาไปต่อครับผม เซียนหนองคายพี่น้องโอ้เซียนหนองคายบนวิ่ง7ตัวเดียวพี่น้อง7กับบ่มา9กับบ่มา มีแต่แค่73ออก36เนาะพี่น้องเนาะเซียนหนองคาย ครับหลุดก็คือหลุดเนาะพี่น้องเนาะ เอาพอเตรียมกับข้อขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนหนองคายเนาะครับเนาะ ไปต่อครับผม ไปต่อที่หวยซองพี่น้อง โอ้ยหวยซองเงินล้านพี่น้องบนล่างวิ่งรูด3กับ0เน้นที่0มา3พี่น้อง37โอ้ยออก36พี่น้อง เขาแต่เลขวิ่งเนาะครับเนาะหวยซองเงินล้านนะครับ จับคู่หลุดไปนะครับ เอาหัวหน้า มาตามกันใหม่พี่น้อง ครับไปต่อครับผม เลขเด่นมีที่มา0กับ9เน้นที่0มาจักตัวพี่น้อง รับเปิดเลย0กับ9นะครับดังไล ครับเอาพัน ที่1สิงหาตามกันใหม่เนาะพี่น้องเนาะ ครับไปต่อที่อาจารย์เมงพี่น้อง อาจารย์เมงให้พิษโตได้พี่น้องเนาะ ให้ล่างออกบนนะพี่น้อง ส่วนบน5กับ8บ่มาจักตัวพี่น้อง ครับ ล่าง3พี่น้อง36เนาะพี่น้อง ให้ล่างออกบนแล้วอาจารย์4บวก9เป็น13มาใส่เนาะอาจารย์4บวก9เป็น3นี่เนาะ ครับเข้า3นะพี่น้องเนาะ36เข้าตรงๆแต่ว่าให้ล่างออกบนครับของอาจารย์เมง พ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้ออาจารย์เมงเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่อาจารย์ชมพู่บนวิ่ง9ตัวเดียว อัน1 2นี่มาล่างนี่พี่น้องเนาะ1กับ2นี่ ไปล่าง แต่ว่าส่วนล่างวิ่ง7กับ2มา2พี่น้อง โอ้72 22 77เนาะพี่น้องเนาะ โอ้เลขวิ่งถือว่าเข่าได้พี่น้องเนาะเลขล่างแต่ว่าเพียไม่เพีย12 21อยู่เพียน้ำกันเพีย <laughs> ครับเอาพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้ออาจารย์ชมพู่นะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม สี่แยกคอกวัวพี่น้องโอ้สี่แยกคอกวัวเน้นพิษโตพี่น้องเอ้ย ครับชุดในตารางเพื่อนพี่น้อง6 3 1ครับจับคู่กับเข่าได้พี่น้องเนอะแต่ว่าเข่าตัวกลับเนาะครับเนาะ บนล่างวิ่งโน่น6กับ9เน้นที่9บ่มาครับมา6 6 3เข้าตัวกลับเด้อครับเด้อนี่ เลขเด่นสี่แยกคอกงัวนะพี่น้องเนาะ เข้าตัวกลับ6 3นะพี่น้อง ครับ เอาใครกลับตัวไว้ก็ดีโชคมันกันอยู่เนาะพี่น้องเนาะสี่แยกคอกวัว เอา ตามกันไหมพี่น้อง ไปต่อที่เซียน ขาดปัด บนวิ่งรูด0กับ7บ่มาจักตัวล่าง9กับบ่มา ครับจับคู่กันรุดไปเนาะพี่น้องเนาะ ครับเอาพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายนะครับเด้อเซียนขาดปัดเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาไปต่อที่เด็ดเลขเด็ดเซียนสว่าง โอ้พี่น้อง4 7 2 7 3 0 2ออก6 3 3 6นะครับ ลดเนาะพี่น้องเนาะ เลขเด็ดเซียนสว่างงวดเขาจะเอามันเป็นสีละพี่น้องลดเลย นะครับ เอาเลขลับวงในพี่น้อง7กับ9บ่มาจักตัว ครับ72 73 92 93ครับมา36นะพี่น้องเนาะ ครับ เอาหลุดก็คือหลุดไปนะพี่น้องเนาะ ครับส่วนของพ่อแต้มก็หลุดเบิดเด้อพี่น้องเด้อ ครับบ่มาจักกระโตเลย ครับหลุดก็คือหลุดไปเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่ากัน ครับบนส่วนล่างก็บ่มีฮอด นั่น ครับ0 9กับ0บ่มาเลยหลุดนะครับ พ่อแต้มกราบขอโทษขออภัยพี่น้อง FC ทุกคนนะครับเด้อ ครับงวดนี้บ่สมความมุ่งมั่นปรารถนางวดหน้าเฮาก็มาเอากัน ตามกันต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะงวดวันที่1สิงหาคมที่บัดเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ครับเอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะครับ เป็นกำลังใจพ่อแต้มนำนะครับ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญเด้อครับเด้อ ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะครับงวดนี้บ่สมความมุ่งมั่นปรารถนา งวดหน้าสู้กันใหม่สู้กันต่ออีกนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะ ครับเอาไว้พ้อกันอีก คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม